ครับวันนี้พามาเลาะยิงปลานะครับ วันนี้กลับบ้านครับมาพิจิตรครับ หาล้อยิงปลาช่อนนะครับนี่ครับ สภาพหมายนะครับน้ำขุ่นๆเป็นได้เปล่าไม่รู้ครับเอาปืนติดมาด้วยมานี่ก็ สถานีดงตะขบครับจังหวัดพิจิตรนะครับ ครับใช้ได้นะครับวิว อย่างร้อนเลยนะครับ ครับบรรยากาศกลางทุ่งนานะครับ นี่ครับ หมายสวยนะครับแต่ไม่ค่อยมีโม่งให้ยิงนะครับ หมายสวยนะครับตรงนี้ มีปลาใหญ่นะครับ แต่ไม่ค่อยมีโม่งให้ ซุ่มนะครับ สภาพหมายน้ำแดงนะครับมันดูเลาะดูปลากายครับ ยังไม่เห็นปลาช่อนเลยนะครับ น้ำแดง นี่ครับ โคตรร้อนเลยนะครับ เมษา ร้อนนะครับเนี่ยบรรยากาศ บ้านนอกนะครับทุ่งนา แถวดงตะขบนะครับจังหวัดพิจิตร นี่ครับขาวไล่กัดปลาเล็กนะครับ อยู่ในป่านะครับปลาขาว นะครับไล่กัดปลาเล็ก ปลาใหญ่มีตัวนะครับ แต่น้ำมันขุ่น ขาวใหญ่ไล่กัดปลาเล็กนะครับ จะลองซุ่มดูนะครับตรงนี้ นี่ครับขโมยลูกตาลเขาแล้วนะครับ
มาหาลักเอาลูกตาลเขา
เอาละครับลูกตาลอ่อนนะครับ
ฮะ นี่เนี่ยพอดีกินเนี่ย ได้กี่ลูกครับ